มาแล้วค่ะ เมื่อวานนี้นะคะแม่นุกถ่ายคลิปเด็กๆเอาไว้นะคะ กลับไปถึงบ้านนะคะ เด็กๆหิวนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เทไว้ให้หรอกค่ะ เพราะว่า มันเป็นหน้าฝนนะคะ มันเป็นหน้าฝน ฝนสาดก็เปียกนะคะ รอแม่กลับถึงบ้านช่วงเย็นก็ ค่อยมากินกันนะคะ อาหารนะคะ เด็กๆข้างนอกนะคะ พวกเขาไม่ได้อยู่ในกรงนะคะ พวกเขาใช้ชีวิตอยู่ข้างนอก ตั้งแต่แม่นุกก่อนที่แม่นุกจะย้ายมาอยู่ที่นี่อีกนะคะ พวกเขาก็ใช้ชีวิตข้างนอกกันปกตินะคะ แต่เด็กๆที่อยู่ในกรงนั้นเขาเติบโตอยู่ในกรงนะคะ ปล่อยออกมาข้างนอกไม่ได้นะคะ เขาคงใช้ชีวิตข้างนอกแบบคงจะอันตรายนะคะ ก่อนอื่นแม่นุกก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกความเมตตาด้วยนะคะ ที่ ท่านผู้ใหญ่ใจดี FC ท่านเมตตานะคะ ให้ค่าทรายแมวมานะคะ ทั้งที่ เมืองไทยแล้วก็ต่างแดนนะคะแม่นุกกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ที่เมตตาเด็กๆนะคะ แม่นุกจะ ฝากแม่น้อยไปซื้อนะคะพรุ่งนี้เพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะไปธุระในเมืองนะคะ จะได้ฝากเขาไปซื้อมานะคะ ซื้อมาให้พอกับกรงของเด็กๆเลยนะคะ ก็ ดีใจมากๆนะคะ ดีใจที่สุดในโลกเลยนะคะ ที่เด็กๆจะมีทรายใช้นะคะกระบะทรายของเขาจะได้ แบบว่า มันมีทรายน้อยแล้วมันไม่อุ่นใจนะคะ บางกระบะต้องเปลี่ยนเพราะว่าทรายมันสะสมไว้เยอะแล้วต้องเปลี่ยนใหม่อย่างเงี้ยค่ะแม่นุกก็เลยต้องใช้ทรายเยอะหน่อยนะคะ อย่างในบ้านนี่ก็ต้องเปลี่ยนให้พวกเขานะคะ ในบ้านอากาศไม่ถ่ายเทเหมือนข้างนอกนะคะ เอาน้องตุ๊กตาออกมาเล่นแป๊บหนึ่งนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ น้องช่วงที่ฝนตกน้องไม่ได้ออกมาเดินนะคะเนี่ยเห็นไหมคะ แค่ไม่ได้ออกมาเดินไม่กี่วันอะขาก็จะไม่มีแรงนะคะ แม่นุกต้องให้เขาเดินบ่อยๆนะคะ เดินบ่อยๆมาเดี๋ยวมาพี่กับน้องเขาจะเจอกันนะคะดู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 แม่เดียวกันแน่นอนค่ะ แม่เดียวกันแน่นอน แต่ว่าคนละพ่อหรือเปล่าหนูก็ไม่แน่ใจ มีคนบอกว่าส้มอ่ะเป็นลูกแม่เปิด เพราะว่าเขาตามกันมานะคะ ส้มกับสีเทานะเขาตามแม่เปิดมากินอาหารที่นี่แล้วก็อยู่ที่นี่เลยนะคะ แม่นุกก็ทำคลิปสั้นๆขึ้นมา ขอบพระคุณทุกๆความเมตตาทุกความห่วงใยทุกกำลังใจนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ แม่นุกขอตัวทำงานต่อก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ส้มนะ น้องส้มนะ นี่นี่นี่ นี่ น้องส้มนะ เอ๊ะ ส้มส้ม